เพื่อนๆครับหลังจากที่นักเทรดทั่วโลกถูกล้างพอร์ตครั้งใหญ่ ผมมองโอกาสที่ตลาด crypto จะไปต่อได้ครับ หลายคนถามผมเข้ามาครับว่าตอนนี้ช้อนได้ไหม จริงๆแล้วผมรอโอกาสนี้อยู่ครับ ผมเพิ่งจะอัปเดตแผนเทรดในกลุ่ม ดิสคอร์ด ไปเมื่อวานนี้เองครับ เป็นเอาคอยกว่า เจ็ด เหรียญ วันนี้เนี่ยเราก็บวกกันทุกเหรียญ และวันเดียวเนี่ยบวกไปกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ผมมีระบบในการเทรดสอนให้กับเพื่อนๆทุกคน ซึ่งผมอยากพัฒนากลุ่ม ดิสคอร์ด ของผมเนี่ยให้เป็นสังคมที่ช่วยกันเทรดครับ นอกจากแผนเทรดของผมแล้วเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะเทรดกันเป็นระบบและมี mindset ที่ดีในการเทรดนั่นเองครับ ฉะนั้นเราเราสามารถช้อนได้ตลอดเวลาเมื่อทุกๆอย่างเป็นไปตามระบบครับ วันนี้ผมจะมาเปิดโผเอาคอยเหรียญไหนที่ผมเข้ากันไปบ้าง และเหรียญไหนที่จะไปต่อ รับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาเปิดโผเอาคอยเหรียญไหนกันบ้างนะครับที่ผมได้เข้าเทรดกันไป ซึ่งก็มีมากมายหลายเหรียญนะครับ ก็ผมเทรดกันเป็นระบบเนาะ หลายคนเนี่ยถามผมเข้ามาครับว่าช้อนตอนนี้ทันไหมนะครับ และเหรียญไหนที่จะไปต่อได้บ้าง ผมเพิ่งจะอัปเดตแผนเทรดไปเมื่อวานนี้เท่านั้นนะ วันนี้ก็บวกกันทุกเหรียญแล้วนะครับ ก็จะมาแชร์ให้ดูครับว่าเหรียญไหนที่ผมมองโอกาสที่จะไปต่อ เพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์กันเพิ่มเติม ส่วนใครที่อยากได้ไอเดียหรือแผนแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพียงแค่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับ จะมีกติกาที่ห้อง ดิสคอร์ด นะครับ เพื่อนๆแจ้ง UID ได้เลยนะครับ และใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญ เพื่อนๆสามารถมาขอรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดได้ จะมีของรางวัลจากทาง โอ เค เอ็กซ์ ส่งตรงถึงบ้านด้วย รวมถึงใครที่มีบัญชี โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ จะมีกติกาอยู่ สาม ข้อ เพื่อนๆลองมาอ่านได้เลยนะครับ ถ้าใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มกับผมนะครับซึ่งในฝั่งของระบบในการเทรดของผมเนี่ยมีการสอนไว้อย่างชัดเจน ทุกทุกคนเนี่ยจะเทรดเป็นระบบอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับใครที่เพิ่งได้มารับชมผมฝากเพียงแค่กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ผมขอกำลังใจแค่คนละไลค์คนละเมนต์ก็พอแล้วเนาะหรือใครที่จะแชร์ผมเนี่ยก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับด้านเพื่อนในฝั่งของ bitcoin เองนะผมยังคงมองโอกาสที่จะย่อเพื่อที่จะไปต่ออยู่เหมือนเดิม หรือจุด cut loss เนี่ยก็ไม่ได้ไกลมาก ฉะนั้นแล้วผมก็เลยโฟกัสตามเทรนด์หลักนะครับก็คือการย่อเพื่อที่จะไปต่อสถานเดียว จุดย่อเนี่ยผมก็มองเป็นประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน หรือแถวๆ low เดิมนะครับก็ลองไปโฟกัสเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตกราฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ผมยังคงมองโอกาสที่ bitcoin จะทำ all time high เช่นเดียวกันครับเอามาต่อในฝั่งของ บี พี ที นะครับก็เป็น on chain อย่างหนึ่งนะจะมีเลเวลที่ หกถึงแปด เนี่ยจะอยู่ในช่วงจุด top สุดของ bitcoin ในหลายๆ cycle นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับเมื่อ บี พี ที เนี่ยปรับสู่โซน หก หรือ แปด นะครับและก็ปี สองพันสิบเจ็ด เองนะครับเมื่อปรับสู่โซนนี้ก็เข้าสู่โซนจุดสูงสุดนะครับและก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะครับปรับตัวมาที่เลเวลที่ หก นะครับในทางกลับกันครับช่วงปัจจุบันของเราปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ บี พี ที เพิ่งอยู่เพียงแค่ สามจุดสอง เท่านั้น แสดงว่าโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งครับ ก็คือเลเวลที่ หก นั่นเอง นั่นหมายความว่าราคา bitcoin เนี่ยอาจดีดตัวได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญขึ้นไปเลยทีเดียวครับ นอกเหนือจาก on chain แล้ว นอกเหนือจากในฝั่งของเทคนิคที่ผมได้อัปเดตไปแล้วเนี่ย จะมีในฝั่งของการนับ wave เพิ่มเติมครับที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆ ก็ในฝั่งของการนับ wave เองเขาก็มองโอกาสที่ bitcoin จะไปต่อครับ ก็คือการปรับตัวไปที่ขา ห้า เนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญน่าจะมีให้เห็นนั่นเองครับ เอาล่ะเรามาอัปเดตกราฟกันเลยแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วผมได้บอกไปแล้วนะว่าผมมองโอกาสที่ bitcoin เนี่ยจะย่อเพื่อที่จะไปต่อสถานเดียวนะครับ เพราะว่าผมมองในชุดนี้เนี่ยเป็นเหมือนการเคลียร์สภาพคล่อง และผมก็เอาสถิติของสภาพคล่องให้ดูแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าการที่ปรับตัวขึ้นไปและย่อลงมาในชุดนี้เนี่ยนะครับ จะมองโอกาสที่จะไปต่อเท่านั้นนะครับ เพราะโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นทั้งใน สี่ ชั่วโมงเองนะครับ และก็ทั้งในฝั่งของ เอ่อ daily เองนะครับ โมเมนตัมผมก็ยังมองว่ายังคง bullish อยู่ แมค ดี ยังคงอยู่เหนือศูนย์ ฉะนั้นแล้วผมจะมองเป็นชุด sideway เพื่อที่ Bitcoin เนี่ยจะไปต่อเท่านั้น หรือถ้าไม่ได้ไปต่อเนี่ยจุด cut loss ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมาก ฉะนั้นแล้วผมยังคงมองโอกาสที่จะเทรดในฝั่งขาขึ้นสถานเดียว target อย่างน้อยๆของ Bitcoin เนี่ยนะครับผมจะมองไว้ที่การทำ all time high ใหม่ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับ target ถัดไปผมก็มองไปที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับเอ่อ หนึ่งหมื่นสามพัน และก็ หนึ่งแสนสองพัน ลากยาวไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าดูตาม on chain แล้วเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ยมีโอกาสที่จะเห็น และก็ลากยาวไปถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์นั่นเอง ฉะนั้นแล้วในฝั่งของ Bitcoin ผมก็ยังคงมองมุมมองเดิมนะครับ เอาล่ะเรามาอัปเดตภาพรวมของ Altcoin กันก่อน นี่ก็เป็น Total Market Cap สาม นะครับ หรือตลาด Altcoin นั่นเอง ผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวนะ มีเพียงแค่แท่งเทียนที่เริ่มอ่อนแรงทั้งในฝั่งของ Stochastic นะครับที่อยู่โซน Overbought ฉะนั้นแล้ว Altcoin บางเหรียญอาจจะมีการ sideway น่าเบื่อนะครับ หรือเกิดการพักตัว แต่ผมยังคงมองภาพรวมว่าจะยังไปต่อได้ เพราะว่าตามโครงสร้าง Dow Theory แล้วเนี่ยยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้น และผมไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรที่เป็นสัญญาณกลับตัวของ Altcoin นั่นเองครับ อ่ะผมก็จะมาแชร์เพียงแค่บางเหรียญแล้วกันนะครับที่ผมได้เข้าเทรดไปอย่างเช่นในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี เราก็เพิ่งกดกันไปเมื่อวานนี้นะอันนี้ก็บวกมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี ผมมองไปแล้วว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมีโอกาสที่จะไป สาม ดอลลาร์หรือมีการทำ all time high ใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยโมเมนตัมเนี่ยก็เริ่มมา reset ที่โซน overbought นะยังไม่ได้มีการเบรกโครงสร้างก่อนหน้า เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการย่ออีกสักรอบหนึ่งก็ได้ แต่ผมยังคงมองเป็นการไปต่อของ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือยังไงก็ตามแต่ผมยังคงมองว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะมีการ break all time high มานั่นเอง ฉะนั้นแล้วใครที่ยังมีของผมก็มองว่าไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับในฝั่งของ อี เอ็ม เอ หรือในฝั่งของ แมค ซี เองนะครับก็ยังคง bullish พอสมควร ผมก็เลยมอง เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะต้องไปต่อครับมาต่อกันที่ วี ไอ เอฟ แล้วกันนะครับที่วันเดียวเนี่ยเราก็บวกกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เป็นแผนเทรด spot ที่ผมบอกว่าจะต้องมี วี ไอ เอฟ ติดมือด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่าในฝั่งของ วี ไอ เอฟ เองเนี่ยผมก็มองเป็นชุดในการ break ภาพใหญ่นะครับเนี่ยในชุดนี้นะครับมองเป็นการเบรกพักตัวเพื่อที่จะไปต่อ ซึ่ง Target ของ วี ไอ เอฟ เองเนี่ยนะครับผมก็มองไปที่แถวแถว Fibonacci แล้วกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าช่วงเราประมาณช่วง สี่จุดสี่ และก็เป็นการ break all time high นั่นเองครับซึ่งเราก็ เข้า WIF ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วก็ในฝั่งของ future ก็ยังคง run อยู่นะครับก็ล็อกกำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาต่อที่ Dogecoin แล้วกันครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่เพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วทุกแผนทุกเหรียญนะผมเพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อวานนี้เท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วเราสามารถช้อนได้เสมอครับถ้าเรามีระบบในการเทรดที่ดีจริงๆนะครับผมมีการสอนไว้เรียบร้อยแล้วใน ดิสคอร์ด เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูไอเดียได้เพียงแค่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ นะครับในฝั่งของ Dogecoin ผมก็ยังคงมองเป็นการ sideway นะครับสะสมพลังอยู่ผมมองโอกาสที่ Dogecoin จะต้องมีการเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะโมเมนตัมหลายๆอย่างเนี่ยกลับมา reset แล้วก็ยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นปกคลุมอยู่ ใครที่ถือ Dogecoin เนี่ยผมมองโอกาสที่จะไปต่อนะครับช่วงราวๆประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับไปจนถึง ศูนย์จุดหก และลากยาวไปถึงการทดสอบ all time high เลยทีเดียวนะครับในฝั่งของ Dogecoin ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับและก็ขอปิดท้ายที่ชิบะแล้วกันนะครับโอ้โหผมเนี่ยก็เลี้ยงหมาทุกตัวเลยนะทั้งในฝั่งของ Doge WIF และก็ชิบะเองนะครับอ่ะเรามาดูในฝั่งของชิบะกันครับเอาในส่วนของชิบะเองเนี่ยผมก็มองเป็นชุดในการ break out นะครับ triangle ชุดนี้นะผมก็เลยมองว่าชุดในการย่อชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นการย่อที่ใกล้ที่จะจบแล้วก็มองโอกาสที่จะไปต่อจริงๆแล้วเขามีสัญญาณในการกลับตัวนะครับในชุดนี้แต่ก็มองเป็นชุด sideway เพื่อที่จะไปต่อได้ซึ่งในฝั่งของชิบะเองเนี่ยผมจะลองวัดเป้านะครับจากฟิโบนัชชีเลยกันนะครับ target ถัดไปผมก็มองไปที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ตัวเลขท้ายนะครับสำหรับชิบะนั่นเองครับเพื่อนในฝั่งของไอเดียอื่นเพิ่มเติมหรือเหรียญไหนที่จะไปต่อเนี่ยผมก็มีการอัปเดตไว้ใน ดิสคอร์ด เรื่อยๆและเรามีระบบในการเทรดที่ชัดเจนในฝั่งของแผนเทรด spot ผมก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วใครที่อยากได้ไอเดียแบบนี้อยากเทรดเป็นระบบเพื่อนๆเพียงแค่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ feecrypto เท่านั้นหรือคลิกที่ลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่างของผมครับจะมีกติกาที่ห้อง ดิสคอร์ด นะครับใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญเพื่อนๆสามารถมาขอแจ้งรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดได้จะมีของรางวัลจากทาง โอ เค เอ็กซ์ ส่งตรงถึงบ้านด้วยและใครที่มีบัญชี โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับจะมีวิธีอยู่ สาม ขั้นตอนเพื่อนๆมาวิธีในช่องนี้ได้เลยกันนะครับเพื่อนครับสรุปคลิปนี้ผมมองว่าตลาด crypto เนี่ยจะยังไปต่อได้และก็ในฝั่งของ altcoin หลากหลายเหรียญจะไปต่อเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่น Dogecoin ครับผมก็มองเป็นเพียงแค่การ sideway เพื่อที่จะไปต่อเท่านั้นซึ่งในฝั่งของแผนเทรดอื่นๆครับผมจะมีการอัปเดตไว้ในกลุ่ม ดิสคอร์ด และผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะเทรดอย่างเป็นระบบแน่นอนเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูไอเดียกันได้เพียงแค่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ของผมเท่านั้นและนี่เป็นตัวอย่างนะครับในฝั่งของตลาด Altcoin ในช่วงของปี สองพันยี่สิบ ครับซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ BTC Dominance เนี่ยมีการปิดหลุด trend line นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้จากโมเมนตัมด้านล่างนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ปิดหลุด trend line สีขาวๆเนี่ย BTC Dominance เนี่ยจะมีการปรับตัวลงนั่นหมายความว่าตลาด Altcoin เนี่ยจะพุ่งอย่างรุนแรงไม่ใช่ที่เพื่อนๆเห็นอย่างแน่นอนครับและก็ในช่วงปัจจุบันของเราเนี่ย Altcoin เนี่ยกำลังที่จะจ่อ break all time high แล้วฉะนั้นแล้วถ้า Altcoin break all time high ได้การพุ่งที่รุนแรงตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง ห้าเอ็กซ์ จะมีให้เพื่อนเห็นอย่างแน่นอนครับฉะนั้นเราอย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ